สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีไหมคะ ขอขอบพระคุณที่กรุณากดติดตาม Tarottt Horo Channel และ add friend ไปเป็นเพื่อนกันใน ไลน์ และ Facebook พร้อมกับขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ให้ความไว้วางใจ ในทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่ของอาจารย์ เพื่อวิเคราะห์ปมประเด็นปัญหา พร้อมกับชี้แนะให้แนวทางในการแก้ไขอุปสรรคปัญหา คุณผู้ชมติดต่อจองคิวปรึกษาเป็นการส่วนตัว ในการปรึกษาเป็นการส่วนตัวใช้เวลาสองชั่วโมง บางคนเลยเวลาไปถึงสามชั่วโมงก็มีค่ะ เพราะเป็นการปรึกษาไม่ใช่เป็นการดูดวงทั่วไป จึงต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์ปมประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ อีกทั้งยังต้องหาแนวทาง เพื่อแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วย จึงต้องอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่อย่างละเอียด หนึ่งปีเต็มในการทำงานของอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับปรึกษาเป็นการส่วนตัว และการผลิตคลิปวิดีโอทำนาย สิบสอง ราศี ด้วยความเป็นตัวตนขีดสุดของอาจารย์ ในสไตล์ Slow Life อาจารย์ได้รับความเมตตาจากคุณผู้ชมเปิดใจรับความเป็นตัวตนของอาจารย์ ในวันนี้ยอด Subscribe เกือบ หนึ่งแสนแล้ว ขอขอบพระคุณในน้ำใจของคุณผู้ชมมากๆค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นหมวดทำนาย สถานการณ์ปัจจุบัน การงานการเงิน สิบสอง ราศี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง อาจารย์เลือกสำรับไพ่ Tarot of the seventy-eight Doors มาดูกันนะคะ ประตู เจ็ดสิบแปด บาน จะบอกเล่าเรื่องราว สถานการณ์ปัจจุบัน การงานการเงิน ให้แก่ สิบสอง ราศี ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างไรบ้าง ให้เกียรติชาวราศีธนูค่ะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคมค่ะ ชาวราศีธนูคะ มาดูกันนะ สถานการณ์ปัจจุบัน การงานการเงินของคุณ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอหยิบไพ่แทนชาวราศีธนูนะคะ หยิบไพ่มาครบแล้วนะ ขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดทำนายสถานการณ์ปัจจุบัน การงานการเงินของชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยเถิด ขอเปิดหน้าไพ่ก่อนนะคะ ให้เกียรติชาวราศีธนูค่ะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคมค่ะ ชาวราศีธนูคะ มาดูกันนะ สถานการณ์ปัจจุบัน การงานการเงินของคุณ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอหยิบไพ่แทนชาวราศีธนูนะคะ หยิบไพ่มาครบแล้วนะ ขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดทำนายสถานการณ์ปัจจุบัน การงานการเงินของชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยเถิด ขอเปิดหน้าไพ่ก่อนนะคะ เปิดหน้าไพ่มาครบทุกใบแล้ว เริ่มอ่านและตีความหมายให้ชาวราศีธนูฟัง สถานการณ์ปัจจุบันด้วยไพ่ใบแรก นี่คือไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา หมายถึงอันชีวิตของคนเรานั้นนะ มีขึ้นและมีลง เมื่อเวลาที่ชีวิตของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้น อะไรก็ราบรื่นไปหมด ติดขัดได้ไม่นาน ก็จะมีวิธีการวิถีทางต่างๆ มาช่วยคลี่คลาย แต่ถ้าหากว่าถึงจุดที่ชีวิตของคุณขาลง คุณพยายามแทบแย่ มุ่งมั่นฝ่าฟันก็แล้ว อดทนอดกลั้นก็แล้ว มุมานะก็แล้ว แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะพังทลายอุปสรรคปัญหาได้เลย ชาวราศีธนูคะ เทียบเคียงเอา ว่าในตอนนี้ชีวิตของคุณอยู่ในช่วงขาลงไหม ถ้าขาลงก็คือตอนนี้ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด อุปสรรคปัญหาต่างๆประเดประดังเข้ามา สิ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดนะ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ เรื่องราวเศร้าหมอง การผิดหวัง ประเดประดังเข้ามา ทุกทิศทุกทาง หรือถ้าหากว่าชาวราศีธนู คุณอยู่ในช่วงขาขึ้น ชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยความราบรื่น มีอุปสรรคปัญหาใดๆ อีกไม่นาน แป๊บเดียวก็จะคลี่คลายลงได้ และต่อมา ไพ่ใบนี้ มาขยายความ มาขยายความหมายของไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา ในตอนนี้เนี่ย ก็จะได้เจอสถานการณ์ที่ว่ามีผู้คนไปมาหาสู่คุณ และผู้คนที่ไปมาหาสู่เนี่ย เขาก็นำเรื่องราวนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ คือเขามาแล้วทำให้คุณเนี่ยมีความสุข ถ้าหากว่าชาวราศีธนู คุณ เอ่อ ใกล้เคียง ในความหมายไพ่สองใบนี้ นั่นหมายถึงว่าชีวิตของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ถ้าหากว่าชาวราศีธนูท่านใด คุณอยู่ในช่วงของขาลงล่ะ ก็สามารถตีความหมายตรงกันข้ามได้ ก็คือเวลาที่มีผู้คนเข้ามาหาเนี่ย คุณก็จะต้องมองผู้คนเหล่านี้ที่เขาเที่ยวไล่เที่ยวขื่อวนเวียนมาหาคุณเนี่ย ว่าเขามีความจริงใจไหม เบื้องหน้าเขาอาจจะพูดดี ชื่นชมคุณ สารพัด ยกยอ ปอปั้นคุณ แต่ข้างในลึกๆ เขาซ่อนอะไรไว้หรือไม่ พอเมื่อเวลาที่คุณอยู่ในช่วงขาลงเนี่ย บางสิ่งบางอย่างอาจจะชักนำ นำพา ฉุดให้คุณเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มในสิ่งที่เป็นภาพลวงตา คุณมองไม่เห็นสิ่งที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ ในคำพูดที่สรรเสริญเยินยอ ยกยอปอปั้น หรือเขาเที่ยวไล้เที่ยวขื่อมาหาคุณ จนคุณมีความรู้สึกว่า เอ๊ะหลงไหลอะไรคุณนักหนา ทำไมถึงเที่ยวไล้เที่ยวขื่อคุณจัง ความคิดต้องการผลประโยชน์อะไร แฝงอยู่เป็นนัยยะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยก็ได้ ในสิ่งที่เขาต้องการ ผลประโยชน์ที่เขาต้องการอาจจะยังไม่เปิดเผยในตอนนี้ ต่อมาในเรื่องเนื้องานจริงๆ ไพ่ใบนี้ ชาวราศีธนูบางคน หากว่าก่อนหน้านี้ คุณคร่ำเคร่ง มุมานะเพียรพยายาม ในโปรเจกต์บางอย่าง ในเนื้องานบางอย่าง ตอนนี้ชาวราศีธนูบางคน คุณประสบความสำเร็จเหมือนกับจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ เห็นผู้ชายคนนี้ไหม เดินเข้ามาในห้อง เขาได้รับการตบมือจากคนที่อยู่ในห้อง นั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จ และในการที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องผ่านระยะเวลาอันยาวนานค่ะ คร่ำเคร่งมุมานะเพียรพยายาม นานมากพอดู บางครั้ง ก่อนหน้านี้แทบจะถอดใจด้วยซ้ำว่าไม่เอาแล้ว เคยจะล้มเลิกในโปรเจกต์นี้ตั้งหลายครั้ง เพราะมันเป็นงานที่ยาก และใช้เวลานาน แต่ในที่สุดก็ไม่เลิกทำ อดทน อดกลั้น และเพียรพยายาม จนในที่สุดในตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ นี่ ไพ่ใบนี้ ไพ่ที่มาขยาย ไพ่ใบนี้หมายถึงผู้ที่มีศักยภาพขั้นสูง และกว่าที่จะได้ศักยภาพขั้นสูงเนี่ย คือหาความรู้เพิ่มเติม ไพ่ใบนี้หมายถึงการศึกษาก็ได้ค่ะ คือการศึกษาที่เลื่อนวิริยะฐานะ เช่น คุณจบปริญญาตรี คุณก็เรียนเพิ่มปริญญาโท คุณจบปริญญาโทแล้ว คุณก็เรียนเพิ่มปริญญาเอก หรือผู้ที่เทคคอร์ส เพื่อให้ตัวเองมีความเชี่ยวชาญ expert ในสาขาอาชีพนั้นๆเพิ่มขึ้น หากว่าชาวราศีธนูท่านใด ในเรื่องของโปรเจกต์งานแล้วคุณศึกษาเพิ่ม คุณวิจัยเพิ่ม จนในที่สุดแล้ว งานของคุณ นอกจากว่าจะประสบความสำเร็จแล้ว คุณยังมี วิริยะฐานะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย โอ้โห คุณทำงานชนิดแบบว่า ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต <laughs> นะคะ คำเคร่ง คือไม่สนใจอะไรเลยอะนะ อดทน ฟันฝ่า อุตสาหะ จนในที่สุดคุณประสบความสำเร็จ แต่สำหรับชาวราศีธนูบางคน ถ้าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จ ในตอนนี้คุณก็คาดหวังว่า งานที่คุณทำ ซึ่งเป็นงานที่ คุณจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไปด้วย เป็นงานที่คุณจะต้อง ศึกษาหาความรู้ไปด้วย งานจึงจะสำเร็จ นั่นหมายถึงว่าคุณก็เฝ้ารอความสำเร็จนะคะ งานหรือโปรเจกต์นี้ไม่ใช่ได้มาอย่างง่ายดาย ต้องทุ่มเท กาย ใจ สติปัญญาค่ะ จึงจะประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องการเงินคุณได้ไพ่เดวิล หมายถึงว่า ชาวราศีธนูบางท่านเนี่ย ในเรื่องการเงินเนี่ยคุณสูญเสียไปอันเนื่องมาจากกิเลสของคุณนะคะ คุณไปมีพันธนาการบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งก่อนหน้านี้ อันเนื่องมาจากว่า คุณไปหลงเชื่อ คำชักชวน โฆษณาชวนเชื่อต่างๆ คุณก็เลยทุ่มเทเงินไปกับสิ่งนั้น และเป็นพันธนาการของคุณค่ะ นะคะ จนตอนนี้คุณยังถอนตัวออกมาไม่ได้เลยอะ แล้วพอถอนตัวออกมาไม่ได้ ท่ามกลางสังคมรอบข้างก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า โอ้โห คุณทำไปได้นะคะ นอกจากตัวเองด่าตัวเองแล้วคนรอบข้างด่าให้อีกด้วยนะคะ ว่าคุณทำไปได้ ฉะนั้นในตอนนี้ คุณ เลยจะต้อง ทำงานหนักค่ะ เพื่อที่จะ ชดใช้ ในสิ่งที่คุณไปหลงไหล ไปหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งนั้นและเสียเงินไปก็เยอะมากค่ะ ตอนนี้คุณเลยต้องแบกภาระหนัก ที่จะต้องสะสาง ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการเสียเงินไปในเรื่องของสีเทาๆด้วยนะคะ การกระทำอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับสีเทาค่ะ ในตอนนี้เมื่อคุณเสียเงินไปในเรื่องของการเสี่ยงโชค หรือไปในเรื่องสีเทาแล้ว คุณจึงจะต้องทำงานหนักเพื่อชดใช้ หากว่าชาวราศีธนูท่านใด คุณเป็นหนี้เป็นสิน อันเนื่องมาจากว่าคุณผิดพลาดไปนะคะ เพ้อไผไปนะ อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ ก็ขอให้คุณชดใช้หนี้สินนั้น หมดสิ้นไปในเร็ววันด้วยเถิด อดทนนะคะ คนเก่ง ต่อมาปัญหาค่ะ นี่คือไพ่ที่หมายถึงคดีความนะคะ เพราะว่าผู้คนเหล่านี้มาอยู่หน้าศาลสถิตยุติธรรม นี่คือตาชั่งค่ะ นะ ความหมายแรกคือเรื่องเกี่ยวกับคดีความ ชาวราศีธนูบางท่าน คุณก็ไปแตะในเรื่องของคดีความ ซึ่งทำให้เป็นปัญหานะคะ หรือบางทีชาวราศีธนูอาจต้องเสียเงิน ไปในเรื่องคดีความก็ได้นะอ่ะพอพูดถึงคดีความในตอนนี้ ชาวราศีธนูก็หนักใจเลยนะคะ หากว่าคุณจะต้องมีปัญหาเรื่องคดีความ ต่อไปไพ่ใบนี้หมายถึงความยุติธรรม ในเรื่องสนธิสัญญา ในเรื่องการไปเซ็นสัญญาต่างๆ นี่ก็เป็นปัญหาให้กับชาวราศีธนูอีกค่ะ และไพ่ใบนี้หมายหมายถึง อารมณ์ ความสุข แต่ไพ่ใบนี้กลับมาอยู่ในตำแหน่งของปัญหา เห็นจิตรกรวาดภาพการแต่งงานไหมคะ นั่นก็หมายถึงว่าปัญหาเรื่องครอบครัวค่ะ ชาวราศีธนูบางท่าน คุณก็มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ ปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว แล้วเอาเรื่องเกี่ยวกับคดีความนะคะ เข้ามาอ่านโยงใยกันไพ่สองใบนี้ คนสมาชิกในครอบครัว อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความทำให้ชาวราศีธนูจะต้องกลุ้มใจทุกข์ใจไปด้วยนะคะ ชาวราศีธนู เมื่อเวลาที่คนในครอบครัวของเรามีปัญหาในเรื่องคดีความแบบนี้ หรือชาวราศีธนูจะต้องทุกข์ใจว่าสมาชิกภายในครอบครัวร่ำร้องความยุติธรรมอะไรสักอย่าง หรือแม้แต่ตัวคุณเองร่ำร้องความยุติธรรม ให้สมาชิกในครอบครัว มอบความยุติธรรมให้กับคุณด้วยเถิด อย่าลำเอียงนะ คือคุณต้องการให้คนในครอบครัว มีความยุติธรรมกับคุณบ้าง อย่าลำเอียงกับคุณนักเลย โอ้โห เป็นไปได้หลายอย่างเลยที่อาจารย์อ่านในเรื่องของปัญหาให้กับชาวราศีธนูฟัง เทียบเคียงเอานะคะ ว่าคุณใกล้เคียงกับเรื่องแบบไหน ไพ่ใบนี้ The World หมายถึงว่า ชาวราศีธนูบางท่าน ชีวิตของคุณก็เปิดกว้างออกไป พอคุณอยู่ในโลกที่กว้างขึ้นแล้ว ไพ่ใบนี้จะหมายถึงว่า คุณต้องพยายามไตร่ตรองดูให้ดีว่า คนที่เข้ามาหาคุณนั้น หากว่าเขามาขอความช่วยเหลือ คุณจะต้องไตร่ตรอง คิดพิจารณาให้ดีว่า สมควรที่จะช่วยเหลือเขาไหม นะคะ ซึ่งไพ่คู่แรกเนี่ย อาจารย์อ่านว่า กงล้อแห่งโชคชะตา ในตอนนี้ชีวิตของชาวราศีธนู ถูกควบคุมด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิต คุณได้เจอใครคนหนึ่งที่ โอ้โห เขามาฟอร์มดีทีเดียว บางทีคุณหลงไหลได้ปลื้ม บางทีคุณหลงไหลได้ปลื้มเขา นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาพูดจาดี ทำให้คุณเนี่ยเมตตา เอ็นดู ถูกชะตาก็จริง แต่ว่าในโลกที่กว้างใหญ่เนี่ย ที่ชีวิตของคุณ ไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ ผู้คนมากหน้าหลายตาเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะฟันธงได้หรอกว่า คนคนนี้เขาจะใช่ เขาจะดีจริงนะ ไพ่ใบนี้ ความหมายของไพ่คือ you need to know how to give นะคะ คือคุณจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าให้อย่างไร การให้อย่างไรก็คือการที่เราจะต้องคิดพิจารณาค่ะ ต่อมาค่ะ ไพ่ใบนี้สรุป ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า ในตอนนี้ชาวราศีธนูบางท่าน คุณปรารถนาสิ่งใด คุณอาจจะได้รับข่าวดีนั้น อาจารย์ดีใจด้วยนะ หากว่าชาวราศีธนูท่านใด คุณได้รับข่าวดีนี้นะคะ แต่ขอให้คุณมีสติสัมปชัญญะ อย่าได้เคลิบเคลิ้มนะ หลงไหลไปกับข่าวดีนี้จนเกินความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้มีสติสัมปชัญญะนะคะ ชาวราศีธนู เอาละค่ะ หากว่าชาวราศีธนูท่านใด คุณเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก คุณมีอาจารย์เป็นเพื่อนนะคะ คอยปลอบใจ และเข้าใจคุณ ชาวราศีธนูท่านใด คุณมีความสุข คุณสมหวัง อาจารย์ก็ดีใจด้วยค่ะ แล้วพบกันเดือนหน้านะคะ